หญิงคะวันนี้ค่ะสำหรับ ชบาวันนี้
ครอบครัวเดียวกันกับชบาแล
พรีเซนเตอร์ชบาค่ะ
เป็นครอบครั้วแล้วค่ะ
ว
ค่ะวันนี้หลิงก็ได้เปิดตัวกับ Chabaa นะคะเป็น Chabaa Family แล้วซึ่งก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับ Chabaa ค่ะเพราะว่าทาง
ค่ะ
Chabaa เขา เอาใจใส่ทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่เลือกวัตถุดิบ ที่มีคุณภาพดีให้กับผู้บริโภคนะคะแล้วก็ ไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียนะคะไม่ใส่ความหวานเลยเป็นความหวานแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้น สิ่งที่มอบให้กับผู้บริโภคมันคือของดีซึ่งตรงกับไลฟ์สไตล์ของหลิงอย่างหลิงชอบออกกำลังกายดูแลสุขภาพของตัวเองหลิงก็จะชอบหยิบน้ำผลไม้เพื่อเติมความสดชื่นหรือว่าถ้าวันไหนที่อยากมีอะไรพิเศษขึ้นมาก็จะชอบเอาน้ำมะพร้าวมาใส่กับกาแฟหรือไม่ก็ชาเขียวก็อร่อยเช่นกันค่ะเรียกได้ว่า สูตรไหนก็อร่อยน้ำผลไม้ อร่อยมากๆสดชื่นมากๆค่ะ
วันนี้กิจกรรมก็แบบว่ามากมายได้
สาม
ค่ะ
ได้ทำสูตร
ทำค็อกเทลด้วยสูตรพิเศษ
ค็อกเทล
ใช่ค่ะ
สูตรหลิงหลิงอะคะ
หลิงหลิง
สูตรหลิงหลิงคองเองค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
จำได้หรือเปล่า
ชื่ออะไรนะ
นะชื่อเมนูอะไรนะ
เอาละ
อร่อยไม่ซ้ำจำชื่อไม่ได้
จะไม่ เพราะว่าเต้นอย่างเดียว
เออมันต้องมีลีลาเช็คด้วยใช่ไหมคะมัน
เออ
ใช่จะได้อร่อย
เช็คยังไงนะครับมัน
เช็คชิคชิค
ดิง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 
ดิ้ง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 
ดิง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 
ดิ้ง เออดูเพราะว่า
เอออันนี้คิดเอง
แนะนำไปเรื่อยนะ
ซึ่ง การเอาชบามา mix กับ สิ่งต่างๆมัน
เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องดื่มใช่อย่างวันนี้ก็เอา
ทำได้ง่ายทำได้เองได้
Chabaa น้ำเขาเรียกว่าสับปะรด
สับปะรด
pineapple juice mix กับ
แม่ซื้อแม่
โคโค่
coconut cocoa แล้วก็มีน้ำโซดาด้วยรสดื่มแล้วสดชื่นเลยค่ะ
โซดา รับประกันโดยหลิงหลิงว่าสดชื่นจริงๆ
รับประกันโดยหลิงหลิงคองค่ะ
<laughs> อาฝากแฟนๆกับครอบครัวชบาแล้วก็ฝากหลิงหลิงกับชบาด้วย
ค่ะก็สำหรับใครที่มองหาน้ำผลไม้ที่คุณภาพดีแล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองนะคะก็ขอฝากแบรนด์ Chabaa ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะแล้วก็ ฝากหลิงหลิงคองด้วยนะคะซึ่งก็เป็น Chabaa Family คนแรก
เออ
นี่คนแรกของ Chabaa Family เลยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่ะล่าสุด
พี่หลิงเนาะล่าสุดเนาะ
ค่ะล่าสุดอะไรอะไร
ล่าสุดล่าสุดเลยว่า
ล่าสุดออม
เมื่อวานก็ล่าสุด
เออเมื่อวานก็ล่าสุด
วันนี้ล่าสุด
วันนี้ก็ล่าสุดกว่า
อ่ะอัปเดตล่าสุด
ให้กำลังใจ
อัปเดตล่าสุดนิดนึงกำลังใจ
อ่ะน้องออม
ค่ะ
น้องอะไร
เจอเรื่อง
ให้กำลังใจน้องไง
อย่างเงี้ย
ที่ฉาชามาเป็นไง
บ้าง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากไม่อยากมีแบบ
เกิดขึ้น
เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ไม่อยากให้เกิดขึ้นใช่ซึ่งหลิงก็ได้ส่งกำลังใจให้น้องแล้ว
อืม เออ
ทันทีเลยหมายถึงว่าพอเห็นแล้วก็ทักไปบอกว่าเออ
เห็นบอกว่าตอน
take care นะเป็นไงบ้างอะไร
เหมือนทักไปคนแรกเลยไหมคะหรือว่าติดต่อกันคนแรกๆเลยใช่ไหม
หลิงก็ไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่าแต่ว่าก็คือเห็นเราก็ทักไปเลย
อ่า
ค่ะ
นัดที่พูดกับน้องตอนนั้นคือพูดอะไรให้กำลังใจน้องยังไง
ก็ตอนนั้นก็ให้กำลังใจน้องคือไม่ได้ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแค่เห็นภาพที่น้องแบบร้องไห้แต่ว่า
อืม
คือเราเองก็ไม่อยากถามเนาะเพราะว่าคือเขาก็คงต้องการแบบพักผ่อนแหละ
หมายถึงว่าสถานการณ์ตอนนั้นด้วยเนาะ
ใช่ใช่ก็ให้น้องพักไปแล้วส่วนตัวเราก็ให้กำลังใจ
ตกใจไหมน้องเพราะน้องขวัญดูขวัญเสียเยอะพอสมควร
จริงๆเห็นคลิปนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะคะแบบว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะแต่ว่าหนูเชื่อว่า คือน้องทำงานมาเยอะมากหนูเชื่อว่าประสบการณ์ของน้องสามารถ handle ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าอารมณ์ใดๆ
หลังจากที่กลับมาเจอกันที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ได้พูดอะไรเป็นพิเศษไหม หรือว่าออมเขารีวิวอะไรในประสบการณ์ให้เราฟังบ้างไหม
คือจริงๆพอเจอกันแล้วก็ไม่ได้ mention ถึงเรื่องนี้อีกเลยแค่เข้าไปกอดน้องให้กำลังใจน้องน้องแค่นั้นเลยค่ะ
ก็คือการฮิวใจกันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เข้าใจกับสถานการณ์นั้นได้เนาะถ้ามันเกิดขึ้น
อืม หนูเชื่อว่า น้องน้องเอาหมายถึงว่า มีประสบการณ์ที่สามารถ handle สถานการณ์นั้นได้ใช่ค่ะ
จัดการ
ในฐานะที่อยู่หนิงก็อยู่จุดเดียวกับออมแหละแล้วแบบว่าต้องรับงานหลายๆแบบเลยอย่างเงี้ยนอยไหมเวลาชื่อเสียงของเรามันมาพร้อมกับเรื่องที่ไม่คาดฝันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อื
เออเราเจอเยอะเหมือนกันไง
ม สำหรับหลิงล่ะคะจริงๆหลิงแค่ทำหน้าที่นักแสดงให้ดีส่วน
ค่ะ
สมมุติถ้าเกิดอะไรขึ้นหลิงเป็นคนไว้ใจทางช่องซึ่งก็คือหลังบ้านของเราหลิงเชื่อว่าหลังบ้านเราสามารถจัดการ
อืม
ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นอยู่หน้างานเราแค่ทำหน้าที่ มอบความสุขให้กับแฟนคลับให้เต็มที่ค่ะใช่
เอาจริงๆเวลาไปแฟนมีตต่างประเทศหลิงกังวลเรื่องความปลอดภัยไหมคะ
ไปต่างประเทศจริงๆต่างประเทศหมายถึงว่าจีนก็เป็นอีกบ้านอีกหลังหนึ่งของหลิงไทยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของห
เออ
อ่า
ลิงเช่นกันหลิงรู้สึกว่าหลิงไม่ได้กังวลเรื่องความปลอดภัย
เออ
เนื่องจากว่าทางช่องเขาก็มีจัดเตรียมการ์ดให้เราด้วยทางงานก็มีจัดเตรียมการ์ดให้เราด้วยแล้วแฟนๆก็น่ารักมาก
เออ
หลิงก็เลยไม่มีความกังวลเลยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วหลิงก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปทำงานที่ต่างประเทศหลิงก็มีความสุข
อ่า
ไม่ว่าจะมอบความสุขหรือว่าได้ความสุขจากแฟนๆกลับมาใช่
แล้ว หลิงหลิงรับมือกับเรื่องที่มันไม่คาดฝัน
ไม่คาดคิดยังไงบ้าง
ได้มากขึ้นไหมสำห
จริงๆ
รับการ
ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าหลิงแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็คือเราได้รับถูกรับจ้างแล้วเราก็ทำตามให้เสร็จ
อืม อืม เออ
โฟกัสกับ
โฟกัสกับงานให้เสร็จ ทุกอย่างทุกคนทุกคนได้รับ สิ่งนั้นเท่าเทียมกัน แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ว่าไปทำความผิดความถูกของทางกฎหมายใช่ค่ะ
สมมุติว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนหลิงหลิงเป็นเจเจเนาะ
เจเจเหรอ
เจเจเออออมเขาก็จะแบบเป็นที่พึ่ง
พี่สาว
เออ
เอาเราเป็นที่พึ่งถูกปะ
ใช่ก็ ก็มีใช่ค่ะ
เพราะเราอยู่ข้างกันตรงนั้น
ใช่จริงๆเราก็เป็นคือต้องตั้งแต่วันแรกแหละที่หนูพูดว่าแบบจับมือไปด้วยกันก็คือเป็นที่พึ่งของกันและกันใช่ค่ะ
อืม อืม
แล้วอย่างวันนั้นที่แบบว่าน้องออมบอกว่าร้องไห้ที่จริงร้องแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นใจแฟนแฟนๆที่มารอกับร้องเพราะว่าความเสียใจที่แบบเออเราทำให้เขาไม่เต็มที่ตรงนั้นแบบเราได้ฮิวใจกับน้องยังไงบ้าง
อืมหลิงก็เป็นกำลังใจให้น้องอะค่ะอย่างที่น้องเคยสัมภาษณ์ไปแล้วก็ตามที่น้องสัมภาษณ์ใช่ค่ะส่วนตัวก็ เป็นกำลังใจให้เสมอใช่ค่ะแล้วเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปแล้วก็เป็นอีกประสบการณ์ใน ใช่ในการทำงานของเราจะได้รับมือได้ดีขึ้น
ทีนี้หลังจากเนี้ยการรับงานหรือว่าการสแกนงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบมีแบบ
ค่ะ
ข้อคิดเยอะขึ้นหรือว่ากฎเยอะขึ้นไหมสำหรับตัว
สำหรับตัวหลิงเอง <laughs> เวลารับงานคือ final ท้ายๆสุดๆเลยก็อาจจะเป็นหลิงที่อาจจะ มีคิดว่ารับหรือว่าไม่รับแต่ว่าคือหลิงก็เชื่อใจทางช่องเพราะว่าคือเขาคัดมาแล้ว
อืม
ใช่หลิงก็ไว้ใจ100%เลย
แสดงว่าบอกแฟนๆว่าอุ่นใจได้กับเพราะเรามีทีมหลังบ้านที่เป็นแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่มีทีมใช่ส่วนตัวหลิงไว้ใจหลังบ้าน 100%เรามีทีมหลังบ้านที่แบบแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นหลิงก็
อืม
รับงานอะไรก็รับผิดชอบงานที่เร
เออ
ค่ะ
าได้รับแค่นั้นเลยหน้าที่ของ LingLing Kwong ค่ะ
แต่กับออมนี่แบบว่าความรู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะแบบมันเห็นหน้างานร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยกันก็น้องโอเคแล้ว
น้องน้องค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
แล้วต่อไปจะได้เห็นอะไรกันอีกแบบต่างประเทศอะไรอีกกันเยอะเยอะไหมคะสำหรับช่วง
งานอินเตอร์
งาน
ท้าย
อะไรอย่างเงี้
อินเตอร์หลาย
ปีท้ายปี
ย
คนเฝ้ารอ
นี้ เออ
ความอินเตอร์ของคุณหลิงหลิง
งานอินเตอร์
เลย
ความอินเตอร์ของหลิงหลิงคอง
เออ
มันจะไม่มีโปรเจกต์อะไรข้าง
อีกครั้ง
เออ
นอกไหมหรือ
ไปทุบ
ที่จะได้เห็น
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปทุบกระแสอีกครั้งนี่
แบบว่าหนูบินไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไปเรื่อยๆค่ะใช่ก็มีรับงาน
เออ
ต่างประเทศด้วยในไทยด้วยใช่ค่ะ
เออ
ก็อยากไปหาแฟนๆทุกประเทศแหละ
นี
เอ่อเขาคิดถึง
เผื่อเขาหายคิดถึง
เออ
ใช่
เพราะว่าตลาดละตินตลาดนี้เขาก็เรียกร้อง
ตอนนี้เออเริ่มยุโรปลาติน
ยุโรปลาตินอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
มัน เริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มมาแล้วเหรอคะ
มาถึงเออมันเริ่มสายเรามันเริ่มไปแล้วมันเริ่มตีตลาดไปได้แล้ว
จ้า เออ
รับงานให้เราเปล่าเนี่ย
เริ่ม
เออ
<laughs>
พร้อมฝ่อไหมคะพร้อมฝ่อไหม
เออ
อะไรนะคะ
พร้อมใส่ฝ่อไหม
พร้อมเออไหนบอกมา
พร้อมสำหรับทุกโอกาส
เออ
เออ มาเข้ามาได้เนาะ
เข้าได้เข้าได้ค่ะ
อ่ะฝากซีรีส์ตัวเองด้วย
เออ
ค่ะก็ขอฝากเพียงเธอด้วยนะคะ
อ่า
ทางช่อง3ค่ะเป็นรับบทเป็นตะวันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปลองเปิดใจได้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบอดี้การ์ดซึ่งเป็นหนู
บริการสาว อืม
เออ
กับน้องไอล่า
<laughs>
<laughs> ก็คือ น้องออมใช
พี่ออก
น้องออม่
ก็จะมีเรื่องราวความรักอยู่ในนั้น
จ้ะ
ฝากด้วยค่ะ
เข้มข้นแล้วเข้มข้นแล้วเนาะ
ซึ่งพอ
ซึ่งตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วกำลังเข้มข้น
เข้มข้น
จ้า
พี่บริการสาวเก่งมาก
ใช่ อะ ใครเก่งนะ
<laughs> พี่บริการสาวเก่งมาก
เราไง
พี่บริการสาวอ่ะ
เออ
เพราะเรายอมแบบว่าเรายอมลงทุนบูด้วยตัวเอง
หลิง
จริง
ที่จัดเต็มมาก
อ๋อ ใช่ลงทุนบูด้วย ก็จะเต็มอยู่
เออ
ใช่ คือเราก็ฟิตร่างกายเพื่อบทบาท
ใช่
ของบอดี้การ์ด ออกมาแข็งแรงอยู่นะ
เออ
<laughs> ลองไปดู
อ้าว
แต่ว่าบูเลิศ love scene ก็น่ารักใช่ไหม
อ่า
น่ารักตามสไตล์พี่นายเลยใช่
เอ
คือ
เออ
อ
เราก็จะมีสไตล์แบบมีกลิ่น
ไม่เกรง
มีเอกลักษณ์ของพี่นายอยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่เรื่องนี้ก็เช่นกัน
เออก็จะแบบละมุนละมุนดูเดือดบ้าง
ยังมีเขินอยู่ไหม
เขินอยู่ไหม
เมื่อวานก็ค่อนข้างขัดใจคนดูนะคะเมื่อวาน
อ่า
ค่อนข้างขัดใจคนดูอะคะ
อีพีเมื่อคืน
ใช่ EP เมื่อคืน
ทำไมขัดใจอะคะ
มันมีความจิกหมอนไง
ก็บอกแล้วว่าหมอนเอาไว้ถัดๆไปได้
<laughs> เอาไว้เฉย
เอา
ยังไม่ทันใช่ป่ะ
เอาไว้ ค่อยเอาไว้ก่อน
ใช่
เออ
ก็ตอนสุดท้ายก็อาจจะหมอนขาด
ว้า
อ่
ตอนนี้ก็แค่
เออ
า
เป็นรอยๆเฉย
เออ โอเค
รอชมรอชม
โอเค
รอ
ขอบคุณ
อ่ะ
ชมขอบคุณหลิงหลิง
มากค่ะ
ๆขอบคุณนะคะ
มองตรงรูป insert ค่ะสวยๆค่ะ
นะคะ insert ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปจ้า